สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้ก็เป็นเช้า ของวันอาทิตย์ นะครับที่สิบสี่เนาะ เดือนธันวาสองห้าหกแปดพี่น้อง พี่น้องครับเป็นยังไงน้อเช้าๆทางปีก็อากาศกำลังดีพี่น้องเย็น กำลังเย็นบ่เย็นปานใดพี่น้องกำลังพอดี กำลังนอน บ่อยากลุกอยากตื่นเลยพี่น้องเย็นพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับวันนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางนะครับเนาะ ของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องนะ กับลาวพัฒนา นะครับ ส่วนที่ลงไป เป็นรัฐบาลไทยแต่ไปลงเขียนลาวพี่น้องขอ อนุญาตนะพี่น้องนะ เปลี่ยนแปลงให้เข้าใจตามนั้นปกคือวันที่สิบหกก็คือวันที่สิบหกพี่น้องเพราะว่าลาวพัฒนาออกวันที่สิบห้าเด้อ ถ้าเป็นวันที่สิบหกเป็นรัฐบาล พ่อใจดีเขียนผิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำ นะครับเนาะ นะครับตามนั้นเด้อ พี่น้องครับมื้อนี้เนาะ พ่อใจดี กับอาจารย์พรชัย สิจัดให้ เต็มที่เลยพี่น้อง อาจารย์พรชัยว่า นะครับไว้ใส่แล้วตอนรับปีใหม่ย่างฮอดปีใหม่เลยพี่น้องผู้ใดปาผู้ใดปล่อยผู้ใดถิ่มผู้นั้นพลาดแน่นอน อาจารย์พรชัยว่า จัดไปให้พี่น้องถึงปีใหม่เลย นะครับ แนวทางพยายามสิกัน พิจารณา นะครับ ให้พี่น้องบ่ให้หลุดพยายามสิบ่ให้หลุดจนถึงปีใหม่ ผู้ใดเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็แล้วไป ผู้ใดสิตามก็ตามบ่ตามก็แล้วไป นะครับมั่นใจเชื่อใจ พ่อใจดีกับอาจารย์พรชัยบอกจับไป พี่น้องครับวันที่สิบห้าได้พี่น้องนะ วันที่ สิบห้า ทค สองห้า หกแปด ลาวพัฒนา ลาวเด้อพี่น้องเด้อไทยก็ลงให้พี่น้อง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อพ่อใจดีเขียนไทยเป็นลาว แต่เปลี่ยนแปลงทั้งบนทั้งล่างให้แล้วละว่าเป็นรัฐบาลไทย นะครับ รัฐบาลไทยวันที่สิบหกเด้อลาวพัฒนาวันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจตามนั้นนะครับ พ่อใจดีหลงพ่อใจดีลืมก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดี ให้พี่น้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ว่ารัฐบาลไทยก็คือรัฐบาลไทยพี่น้องลาวคือลาว ส่วนมากเนาะรัฐบาลไทยมันก็เดือนหนึ่งสองเทื่อ ลาวมันก็ อาทิตย์ละ ครั้งมันก็เลยเป็นความเคยชินนะครับ มันก็เลยลง นะครับ บ่เป็นหยังดอกจำนิดนึงวันที่สิบหกกับวันที่สิบห้ามันต่างกันอยู่ดอก ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลยพี่น้องนะ นะครับ วิ่งบนล่างโอ้ ศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่งโอ้ พี่น้องเอ้ย เอาที่เป็นจังใดก็ค่อยว่ากันเนาะพอใจดีนี่ก็ได้ ศูนย์กับหนึ่ง พี่น้องมักกะจัดได้ ไม่สวย ก็รวยได้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน มั่นใจก็ตาม บ่มั่นใจก็ถอย มีแค่นั้นพี่น้องนะครับมีแค่นั้นเด้อ พอจะดีอยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นเด้ มีพี่มีน้องเท่านั้นที่ให้กำลังใจ นะครับต่อสู้กันนะครับ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณ นะครับ พี่น้องครับลาวพัฒนานะครับ ของพ่อใจดีนะครับ สิได้ลงให้แต่ มือนี้เนาะวันจันทร์อาจารย์เพิ่นสิเข้ามา ถ้าไปจะเข้าไปทั้งกลุ่ม นะครับ ไอ ดี ไลน์พ่อใจดีนะครับเป็นกลุ่มใหม่พี่น้อง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่เด้อ ถ้าไปจะเข้าไปเบิ่งอาจารย์พรชัยกับพ่อใจดีวันจันทร์ นะครับเข้าไปในที่ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่แล้วพี่น้องนะ อ่ะพี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังของพ่อใจดีนะครับ งวดที่ผ่านมาของวันที่สิบสอง วันศุกร์ที่สิบสองพี่น้อง นะครับ วันศุกร์ที่สิบสองนะครับ วันศุกร์ที่สิบสองพี่น้อง อ่ะเบิ่งกัน วันศุกร์ที่สิบสองธันวาที่ผ่านมานะครับเนาะ พ่อใจดีวิ่งบนล่างสี่กับห้าพี่น้องจับคู่ให้ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกพี่น้องแนวทางออกอย่างพี่น้องห้าสี่หก ล่างสี่ห้าพี่น้อง พ่อใจดีเข้ามาตรงๆเลยพี่น้อง นะครับ ตรงๆจับคู่มาทั้งบนเอ้ยวิ่งลูดมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง วิ่งลูด เนาะ นี่คือความสุดยอดเลยพี่น้อง นะครับ สุดยอดดีๆพี่น้องบอกได้เลยว่า ไม่ธรรมดาผู้ใดมั่นใจเชื่อใจก็ตามพี่น้อง นะครับ บ่มั่นใจบ่เชื่อใจบ่เป็นอย่างพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาเด้อ เอาพี่น้องไปเบิ่งพ่อใจดีจับคู่ให้พี่น้องให้พี่ให้น้องกัน นะครับ ยังเอาไปพิจารณาได้พี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องนะ นะครับ ถ้า อยากให้พ่อใจดีลง เบิ่งยอด ผู้ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดกดไลค์ให้ เบิ่งเป็นที่น่าพอใจเนาะกับอาจารย์พรชัยบ่แน่คือกัน นะครับไม่แน่เหมือนกัน ยอดบ่เคยถึงพันจักเทื่อ เนาะพี่น้องเนาะ แนวทางรับประกันเข้าดีตลอดนะครับเนาะเข้าตลอดย้อนหลังเบิ่งได้เลยพี่น้องนะครับ นะครับย้อนหลังดูได้นะครับแต่กดไลค์ไม่มีเลย ไม่เคยถึงพันถึงพันพันพันสองพันก็มี หน่อยที่สุดเลยพี่น้องอันนี้มีตามพันตามพันลงมาช่วงนี้นะครับ ก็เลยไปวางที่กลุ่ม เนาะ เอาพี่น้องไปเบิ้งพ่อใจดี จับคู่ถ้าอยากให้พ่อใจดี อยากให้พ่อใจดีกับอาจารย์พรชัยลงทางช่องกดไลค์กันหลายๆกดแชร์กันหลายๆพี่น้องให้เป็นที่น่าพอใจเดี๋ยวลงให้แน่นอน นะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งพ่อใจดี จับคู่พี่น้องนะครับเนาะ พ่อใจดีจับคู่พี่น้อง ครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นี่คือแนวทางของพ่อใจดี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลยพี่น้องเด้อ นะครับชุดที่สองนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าพี่น้องนี่คือแนวทางของ พ่อใจดีเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเขาไม่หลุดนะครับ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นที่สิ พิจารณานะครับที่สิให้ กำลังใจพ่อใจดีอยู่กับพี่กับน้องนะครับ ถ้าผู้ใดกดไลค์กดแชร์กันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจกันนี่ บ่แน่คือกันพี่น้องนะครับเนาะ ถ้าเราไม่ช่วยกันนะครับมันก็หมดกำลังใจ นะครับเนาะ วันที่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกแปดได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งจับคู่ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดและหนึ่ง เก้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีและพี่น้องเด้อให้กำลังใจพ่อใจดีกันหลายๆพี่น้อง นะครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้หังขอให้มี ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นนะพี่น้องนะ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ